การพูดคุยสันติสุขระหว่างฝ่ายผู้นำของไทยแล้วก็ตัวแทนของ บี อาร์ เอ็น เนี่ยเห็นร่วมกันใน สาม หลักการนะครับ ซึ่งจะเป็นแนวทางปฏิบัติต่อไปในอนาคต ฝั่งไทยเราเสนอหลายแนวทางครับในการสร้างบรรยากาศที่เอื้อให้เกิดการพูดคุย ขณะที่ฝ่าย บี อาร์ เอ็น ก็ย้ำชัดถึงประเด็นการหาทางออกทางการเมืองนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ มีเรื่องรูปแบบการปกครองเนี่ยรวมอยู่ด้วยซึ่งเรื่องนี้จะต้องมาจากความเห็นชอบของประชาชนนะครับ ติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานมาจากมาเลเซียครับ
แม้จะเห็นชอบในสามหลักการตามแผน JCPP นะคะแต่ว่าการตกลงที่เป็นลายลักษณ์อักษรนั้นก็ยังคงไม่เกิดขึ้นในการพูดคุยกันครั้งนี้นะคะโดยทั้งสองฝ่ายนั้นให้ข้อมูลตรงกันนะคะว่าสาเหตุที่ไม่สามารถที่จะลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรได้เพราะว่าแต่ละฝ่ายนั้นต้องกลับไปพิจารณาอย่างละเอียดในก่อนที่จะมีการพูดคุยกันอีกครั้งในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ ในที่สุดนะคะคณะพูดคุยสันติสุขฝ่ายไทยและ บี อาร์ เอ็น ที่ได้พูดคุยสันติสุขเป็นเวลาสองวันก็ได้เห็นชอบในสามหลักการตามแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวมหรือ JCPP นะคะคือการลดความรุนแรงการปรึกษาหารือกับประชาชนและการแสวงหาทางออกทางการเมืองค่ะโดยสองฝ่ายนั้นตกลงกันว่าจะมีการหารือในรายละเอียดระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับเทคนิคร่วมกันอีกสองครั้งในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์และต้นเดือนมีนาคมนี้นะคะก่อนที่จะรับรองอย่างเป็นทางการในโอกาสต่อไปซึ่งจะนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงสันติสุขเพื่อประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในอนาคตค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ดูจะชัดเจนจากการพบปะในครั้งนี้ก็คือข้อเสนอแนวทางในการสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการพูดคุยนะคะโดยทางฝ่ายไทยเสนอแนวทางลดระดับการปิดล้อมตรวจค้นซึ่งจะทำเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะการปรับลดปริมาณด่านตรวจลงโดยเฉพาะบริเวณหน้าฐานปฏิบัติการแต่ในพื้นที่อื่นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของประชาชนค่ะและพิจารณายกเลิกป้ายหมายจับแกนนำกลุ่มก่อความไม่สงบตามสี่แยกต่างๆนะคะรวมถึงการพิจารณายกเลิกพรกฉุกเฉินในพื้นที่ที่ บี อาร์ เอ็น สามารถลดความรุนแรงได้เช่นกันโดยเฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอนถึงช่วงสงกรานต์ค่ะ
ได้มีการเสนอแคมเปญว่า ถ้าในช่วงหลังจากนี้ไป ทาง คณะผู้แทนของ บี เอ็น เขาสามารถที่จะสื่อสารไปยังกองกำลังในพื้นที่ว่าเขาจะไม่ก่อเหตุ ความรุนแรงตามห่วงระยะเวลาที่ได้มีการคุยกันไว้เนี่ย เราก็พร้อมที่จะ ประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินในพื้นที่ดังกล่าว
ด้านหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขฝ่ายไทยนั้นพอใจนะคะกับความก้าวหน้าในการพูดคุยครั้งนี้ซึ่งในที่ประชุมนั้นยังได้มีการหยิบยกเรื่องของการกระจายอำนาจภายใต้รัฐธรรมนูญไทยขึ้นมาพูดคุยด้วยค่ะ
เนี่ยจะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไทยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมืองการปกครองโดยเฉพาะการเมืองการปกครองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่พูดกันเยอะเรื่องกระจายอำนาจต่างๆเนี่ยและหลักการคืออยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญและถ้าเกิดว่า ลองไปดูรัฐธรรมนูญดีๆเนี่ยรัฐธรรมนูญก็เปิดช่องไว้ในการพิจารณาเรื่องกระจายอำนาจอันนี้ก็เป็นเรื่องในระบบอยู่แล้วที่สามารถพิจารณาได้ตามความเหมาะสมนะครับ
นายอานัทอับดุลเราะหมานหัวหน้าคณะพูดคุยฝ่าย บี ไอ เอ็น กล่าวว่าหนึ่งในหลักการที่เห็นชอบในประเด็นการแสวงหาทางออกทางการเมืองนั้นอาจจะมีข้อย่อยนะคะเช่นรูปแบบการปกครองซึ่งรัฐนั้นจะต้องยอมรับความเป็นตัวตนของคนปัตตานีการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสิทธิมนุษยชนการศึกษาสังคมและวัฒนธรรมและความมั่นคงความปลอดภัยของคนปัตตานีค่ะโดยย้ำว่าระบบการปกครองนั้นจะต้องมาจากความเห็นของประชาชนนะคะที่มีเชื้อชาติชาติพันธุ์มีภาษาและวัฒนธรรมเป็นของตัวเองค่ะและยังห่วงใยในการดำเนินคดีกับนักกิจกรรมที่อาจจะเป็นการสร้างเงื่อนไขใหม่ด้วยค่ะ ด้านพลเอกชุนกิบลีไซนับอาบิดินผู้อำนวยความสะดวกฝ่ายมาเลเซียระบุนะคะว่ามาเลเซียนั้นไม่มีวาระซ่อนเร้นในการเข้ามาทำหน้าที่คนกลางนะคะและอยากเห็นความสงบสุขนั้นเกิดขึ้นได้จริงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะและในอนาคตนั้นก็มีความเป็นไปได้นะคะที่จะดึงกลุ่มอื่นๆมาเข้าร่วมด้วยซึ่งต้องหารือร่วมกับทาง บี ไอ เอ็น ที่เป็นกลุ่มหลักอีกครั้งค่ะขณะที่ฝ่ายไทยนั้นก็ไม่ขัดข้องในเรื่องนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมยังเน้นย้ำที่จะเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการสันติภาพเนื่องจากเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสันติสุขค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลังการพูดคุยในวันนี้สิ่งที่จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนั่นก็คือการพูดคุยนะคะระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับฝ่ายเทคนิคในช่วงปลายเดือนนี้จนถึงต้นเดือนมีนาคมว่าจะมีความก้าวหน้าหรือไม่ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากมาเลเซียค่ะ
ขอบคุณคุณติชิราครับ